โอ้วิธีการเอาเนี่ยคือเฮาส่วนไปแนวใดครับ
เมียนครับส่วนมาเลยครับมันสิเป็นก้อนติดมือเขาดอกครับนิดหน่อยเพราะว่าไส้มันเฮาเขาร้อนนี่คือดินดินร่องพื้นครับ
โอ้ โอ้ มองได้ โอ้รอบหลัง อันนี้ร่องพื้นก่อน
เมียน
โอ
ครั้บง่ายเลยครับ
เนี่ยครับพี่น้องครับนี่ไข่ตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนนะครับ สุดยอดสุดยอด ครับโอ้เทออกจังซี่เลยเนาะ
เทออกแบบง่ายๆเลยครับ
โอ้
สนับสนุนโดยครับน้ำปลาร้าบาวนิว สูตรโหน่งนัวแซ่บที่เข้มแข็งครับราคาแสนประหยัดครับพี่น้องครับติดต่อได้ครับทุกครัวเรือนต้องมีครับสุขสะอาดปลอดภัยมั่นใจได้ครับสอบถามเพิ่มเติมได้ครับโทรศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก หก หก
โอ้มันสิได้ทำได้ค่ะ
เอาสวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรบ้านๆและวิถีบ้านเฮาครับเกษตรบ้านๆวิถีใหม่สร้างรายได้ครับวันนี้ผมหนุ่มโพไซ นะครับมีโอกาสได้ ผ่านมานะครับมองเคยแวะ <laughs> ครับ ฟาร์มปาทังก้าโมจีนหัวตะพานครับพี่น้องครับแห่งแรกแห่งเดียวนะครับในหัวตะพานเนาะครับเนาะ นะครับของ ผู้จัดการเนงเพิ่นครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศของ การเอาไข่เนาะครับ <laughs> เสยเนงสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
<laughs> เฮ็ดหยังเกาะ <laughs> โอ้เก็บไข่ให้พี่หนุ่มโพไซครับพี่น้องครับ
กำลังจะเก็บไข่ครับ
โอ้อันนี้ไข่
ไข่มันมันไข่ในไส้ครับ
ไข่อยู่ในนี่เนาะ
ครับกำลังเฮาเฮาเฮาต้อง
โอ้
เก็บกัน
จักมือแล้วครับนี่
สามมือครับ
สามมือเลยเนาะ
สามมือสามมือสามมือ
โอ้สามวันแล้ว สามวันนี้หลังจากที่เพิ่นไข่เห็นบอกครับเมื่อจังได
เก็บเก็บเก็บรอบก่อนครับเก็บรอบก่อน้
โอ
ก็สามมือก็เลยเก็บรอบนี้
ครับโอ้เทออกจังซี่เลยเนาะ
เทออกแบบง่ายๆเลยครับ
โอ้ เนี่ยครับ ขนาดกระบะเฮาเนี่ยก็ใส่ไส้เกือบเต็มเนาะครับเนาะ
แม่นเต็มพอดี
ครับ
ก้นมันนะนะนี่ยังเต็มอยู่เลยนี่
โอ้ โอ้
เอาก็เก็บแบบง่ายๆเลย
กว้างเท่าไหร่ครับกระบะเฮา
ก็วากนี่บ่บ่แน่ใจว่ากว้างเท่าใดนี่ประมาณนี้
ประมาณ
ยี่สิบห้ากับสี่สิบเซนครับ
ศอกหนึ่งเนาะ อ๋อ
ความยาวศอกหนึ่ง
ยี่สิบคูณสามสิบเซนประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
ขอแต่มันเลิกเลิกประมาณสิบเซนนี่
ครับ เราก็เก็บใส่นี่เลยเนาะ
แม่นเก็บใส่นี่นะครับคัน คันใดเขาเก็บ
บ่ย่านเพิ่นแตกเพิ่นหยังบ่ครับ
บ่มันมันมันแตกมันก็บ่เป็นหยังครับ
อืม
เพราะไข่มันทางในมันจะเป็นเม็ดนิดหน่อยมันจะบ่แตกหรอก
โอ้ เฮาเฮาเลี้ยงสิเลย
บ่เฮาเฮาเฮาเอาเก็บออกมาซะก่อนเฮาจังร่อนดินออกครับแม่นๆร่อนดินเฮาก็จัง้
นะครับ โอเคมาซะก่อนเนาะ โอ
เฮาจังเพาะนะ
ครับครับครับ ทรายเฮานี่ก็หมุนเวียนอยู่ในนี่แม่นบ่ครับ
แม่นครับเอาอันนี้เฮาก็เอาตัวเก่าแหละกลับมาใส่มันเลยครับ
โอ้ นะครับ บัดนี้เฮาก็ กด
เก็บครับนี่
โอ้ นี่เนาะครับเนาะ
ใส่กระบากทรายมันสิง่ายแบบนี้
ครับ
นะแทงไปแทง
โอ้ อูรูดอาลาดอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่นคือขาเห็ดปวก
โอ้ กระบะหนึ่งเนี่ยเฮาได้ประมาณจักขีดครับ
บ่แน่ครับเพราะว่าเฮาเฮาใส่หลายกระบากนะครับบ่ฮู้ว่ามันมันจะเฮาเฮาต้องเบิ่งซะก่อนว่ามันจะได้หลายเท่าใดครับ
เอาใส่แล้วกระบะ โอ้ ห่วย เฮ็ดจั่งใดมีวิธีการจั่งใดครับไข่จั่งสิบ่ฝ่อครับ
บ่บ่บ่ฟอครับบ่ฟอคือเฮาเฮาเอาออกนี่แล้วเฮาก็ร่อนทรายออกเฮาก็จังเพาะนะครับ
บ่ฝ่อ บ่ อืม
เดี๋ยวจังสิเพาะให้เบิ่ง
ครับครับ
เฮาเก็บซะก่อน
นี่คือ เก็บหยาบๆก่อนเนาะ
ครับ
ครับ เอาทรายเฮานี่เฮาได้คัดพิเศษแนวใดครับ
บ่บ่คัดพิเศษเลยครับเอาเอาไส้ที่อยู่นำท้องนาเฮาก็ได้แต่ว่าเฮามาร่อนมันละเอียดจักหน่อยเพราะว่าเห็นมันเป็นก้อนนะครับ
โอ้
เพื่อว่าเวลาเฮาจับไข่มันถ้าจับเป็นก้อนนี่ก็คือเป็นไข่โลด
ครับ
ถ้าเฮาบ่เฮ็ดละเอียดจักแม่นก้อนไข่หรือก้อนหินก้อนหยังจังซี่นะ
อืม
มันก็เลยแยกแยกแยกแยะยาก
ก็ต้องละเอียดไปก่อนเนาะ
เฮาก็เลยเอา แม่นเอาตัวละเอียด
จั่งเอาง่ายครับพี่น้องครับ
มันจะง่าย
ครับ โอ้ เนี่ยครับพี่น้องครับ โอ้ต้อง ต้องละเอียดพอสมควรเนาะ
แม่นครับเอาเอาร่อนเอา
นี่ครับพี่น้องครับ
นั่น นั่นแม่นเลย้
โอ จังสี่พวกนี้ครับพี่น้อง
แม่นเลยนะ
อันนี้ผมหนุ่มโพไซนะครับมือผมเด้อนี่เด้อ <laughs> พวกนี้ครับพี่น้อง
ผมผู้ใส่เก็บเองเลย
พวกนี้ครับเก็บเองสดๆขาดแต่มือกล้องถ่ายให้ โอ้เฮาก็ว่างแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เอาเอาลงเลยครับว่าเป็นหยัง
โอ
โยน้ลงก็บ่เป็นหยังนะ
ฟักหนึ่งนี่หลายโตเด้เนาะ
แม่น
ครับ
หลายครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
แต่ฟักเหย้าเป็นหลักร้อยแล้วครับ
โอ้ พวกนี้ครับ อันนี้เฮาเก็บสามมื้อเก็บเทื่อนึงบ่ครับนี่
แม่นครับตัวตัวตัวนี้สามมื้อแต่ว่าเฮาก็เฮาก็วนเอา
ครับ
ตัวอยู่นี่มันเก็บเก็บไป สองมื้อ
โอ้
เก็บมื้อนี้กับมื้ออื่นมื้อฮื้อเก็บอีก
ส สองวันเก็บครั้ง
ครับพอช่วงนี้มัน มันเริ่มเกลี่ยได้ที่แล้ว
ครับ จักตัวใดไข่แน่ก็บ่จักแต่ว่าเอาไว้หั่นคือได้ได้เอาเลยว่าติเนาะไข่เนาะ
แม่นครับ
ครับ นี่ครับพี่น้องครับ อืม พู้นน่ะ
ขาเห็ดปวก
โอ้ ว่ามันเก็บเห็ดปวกคือว่าเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับพี่น้องครับ ขีดเท่าไหร่ครับผู้จัดการนี่
ขีดละพันครับ
โอ้ราคามาตรฐานเนาะ
แม่นครับมาตรฐานฟาร์มทั่วไปครับขีดละพัน
ครับ ขีดละพันสิบขีดหนึ่งโลก็หนึ่งหมื่นบาท
แม่นครับ
เมืองที่แหละครับ หนุ่มโพธิ์ไทร มีโอกาสได้มา ทางหัวตะพานครับพี่น้องครับ ตั้งใจสิมาเอาไข่น้ำเพิ่น เนาะครับ รถพิเศษครับพี่น้องครับ รถพิเศษเนาะเสียเองเนาะ
แม่นครับแม่น
ครับผมราคากันเองครับพี่น้องครับ
หน้าฟาร์มนี่บ่มให้พร้อม
ครับผม วิธีการเฮา นอกจากให้ลูกค้าแบบไปแบบนี้เลยบ่ครับหรือว่าแนวใดให้เพิ่นครับ
ก็ทางไกลส่วนมากก็จะเป็นไอ้ส่งแบบนี้ไปเลยครับ
อืม
เพราะมันมันมันจะหนักนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็มีมีวิธีที่ไอ้ในกระดาษเอาให้เพิ่นนะครับ
โอ้
บอกวิธีเพิ่นอยู่
ครับ
แต่ว่าเข้าใจหยังก็ให้เพิ่นโทรกลับมาแต่ว่าอยู่ในพื้นที่เพิ่นฟักบ่เป็นเฮาก็
ครับ
ไอ้อบให้สอนวิธีเพิ่นให้ครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวก็สิเฮ็ดให้เบิ่ง
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ อ้าว กระบะนี่บ่มันสิได้ขีดสองขีดพุ่นบ่ครับนี่
แม่นครับ
ได้อยู่ได้เนาะเสียเองเนาะ
ได้อยู่ครับได้แต่นี่ก็เป็นขีดแล้วครับ
นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ วิธีการเอาเนี่ยคือเฮาส่วนไปแนวใดครับ
แม่นครับส่วนมาเลยครับมันสิเป็นก้อนติดมือเฮาดอกครับน้อยเพราะว่าทรายมันเฮาเฮาร่อนรั่วมาแล้วล้วนมาแล้วนี่นี่
โอ้ โอ้ มองได้ ครับครับ โอ้เนี่ยพี่น้องครับทรายเสละเอียดเนาะเสียเองเนาะ
นี่ง่ายๆแม่นครับ
นี่ครับทรายเสละเอียดแฮง อืมสิบ่
มันจะเป็นก้อนติดมือเฮาเลย
คือเฮา แบบคัดแบบร่อนอย่างดี
แม่นครับนั่น้
โอ นี่เด้ครับพี่น้องเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
ง่ายๆ
นี่ครับพี่น้องครับ นี่ นี่ไข่ตั๊กแตนนะครับบ่แม่นทรายเด้ครับพี่น้อง นะครับไส้ไส้อมนิดนึงเนาะ
แม่นครับ
ครับ
เดี๋ยวเฮาก็ร่อนออกเลย
เฮาจังร่อนออกบ่ครับเสียนี่
ครับอีกจักหน่อยก็ร่อนออกเก็บแล้วเฮาก็ร่อน
โอ้ ครับผม มาหาซอยกันครับพี่น้องครับ ซอยกันทับมาหากินนี่ได้แล้วครับพี่น้อง
แม่น
นี่ครับ
ถ้าลังอันมันขาดมันก็สิน้อยๆจังซี่นี่
ครับมันจะฆ่ามือเขาเลยเนาะนี่เนาะ
แม่นครับเพราะว่าทรายเฮาละเอียดแล้วแต่ว่าถ้าเฮาว่าทรายบ่ละเอียดก็จักเป็นก้อนหินก้อนหยังมันก็เลยแยกแยะบ่ออกนะก็เลยให้ร่อนทรายซะก่อน
โอ้ จัก จักมันยังมันยาเลยที
แม่นครับ
นี่ครับพี่น้องครับวิธีการเอา นะครับโอ้เดี๋ยวมาเห็นบรรยากาศสดๆแบบม่วนเนาะ
ครับครับ
ครับ
นั่งเก็บอยู่เบิดมื้อละมื้อนี้
โอ้มึงนี่
แต่เช้า
นี่ครับพี่น้องครับ
ส่งลูกค้า
คันพ่อนี่เงินทั้งนั้นเนาะ
ครับเงินก็หักนั่งเงินได้
มึงนี่น้อง มามาเก็บเอาเงินในทรายเลยพี่น้องครับ
เออ
มึงนี่ดีแหละครับ
ลูกค้าบางคนว่านั่งเก็บทองว่าซั่น
โอ้ นี่ทรายทองคำเลยพี่น้อง นี่ โอ้ยเป็นจังซี่เนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่น
ครับครับ
ง่ายๆเลยครับ
นี่ครับพี่น้องครับนี่ไข่ตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนนะครับ สุดยอดสุดยอด อืม อ่ะ ไป โอเคการเอา ไข่ตั๊กแตนครับพี่น้องครับปาทังก้าโมจีน เพิ่นได้พันธุ์มาแต่เชียงรายครับพี่น้องครับจริงๆแล้วสายพันธุ์ที่ มาแต่ไกลก็ถือว่า เลือดบ่ชิดกันเนาะเสียเองเนาะ
บ่ครับบ่
เออก็ดีไปจังนึงนะครับพี่น้องครับ การกระจายสายพันธุ์ความแข็งแรงการเจริญเติบโตมันก็ รู้สึกว่าจะ แข็งแรงเนาะครับเนาะ
แข็งแรงครับเลี้ยงง่าย
เลือดบ่ชิดกัน นะครับ นี่ครับ ปกติขีดหนึ่งนี่เต็มกระบะบ่ครับเสียเอง
ขีดหนึ่งว่า
สวัสดีครับ
ว่าว่าว่าเตรียมปานนี้นะครับ
ครับผม ดีครับผม มาเอาไข่ก็เลยถือโอกาสเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ แห่งแรกแห่งเดียวเจ้าแรกนะครับในหัวตะพานครับพี่น้องครับ
นี่คือเป็นวิธีขั้นตอนแรก
ฟาร์ม ครับ
นะยังยังอีก
ครับ โอ้การเอาเนี่ยเราก็ต้องเอาให้เพียนเนาะ
ครับ
ครับ
ขั้นตอนต่อไปบัด
อ่าขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องครับ
ขั้นตอนต่อไป มาเอามาร่อนก่อน
โอ้
ร่อนเพื่อเอาไส้ออก
จากนั้นก็มาร่อนแม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้ วิธีการร่อนร่อนไข่นะครับ โอ้ เฮ็ดคือร่อนเอาทรายผสมปูนเนาะครับเนาะ
ครับเพื่อว่าให้มันเหลือแต่ไข่นะครับ
ให้เหลือแต่ไข่ ครับ เฮ็ดจังไดครับมันจังสิบ่บอบช้ำครับ
บ่บ่ร่อนเบาๆครับร่อนเบาๆ
ต้องต้อง
ครับ นี่
อาศัยความเบาๆเนาะ
ครับแล้วประมาณนี้ครับก็โอเคแล้ว
ครับ อืมนั่นไงครับ อ๋อ ม้วนแตกม้วนหยังนี่เพิ่นสิเพาะไข่ได้อยู่บ่ครับนี่
บ่เป็นหยังครับเพราะว่ามันมันแตกไปมันก็เป็นไข่เป็นไข่ของมันแบบ
โอ
แบบนี้ค้รับอย่างนี้หน่อยนี่ก็บ่เป็นหยังคือ
ครับ วิธี
ถ้าเฮาบ่เหยียบมันมันจะบ่แตกเลย
อืมครับ
ถึงมันจะแตกออกจากไอ้ ย่องของมันนี่มันก็บ่เป็นหยังครับ
ครับ ไปออกไปนี่วิธีการเก็บรักษานี่คือ เข้าตู้เย็นบ่ได้เด้เนาะ
เขาเขาตู้เย็นบ่ครับเขาตู้เย็นกับอุณหภูมิไอ้ไอ้สิให้พักมันก็ได้ครับ
ครับ โอ้ได้อยู่เนาะบ่ตายบ่ครับ
ครับครับบ่บ่บ่
อ๋อเพิ่นคือสิมีอากาศหายใจ
เก็บ เก็บได้เป็นเดือนแต่ว่ามันอยู่ในดินมันก็บ่ได้หายใจหรอกครับมันก็เย็นคือกัน
<laughs> โอ้ นี่คือเทคนิคครับพี่น้องครับ
ตามธรรมชาติของเขา
สุดยอดอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ โอ้ฮ้อนจังซี่เนาะครับเนาะ
ครับนี่เพื่อเพื่อเอาไส้มั้นออกนะครับ
โอ ครับผม
เออ
เฮาก็ได้ทรายพร้อมเนาะ
นี่ครับ
ขนทรายเข้ากรงคือเก่าครับพี่น้อง อ่าคนได้ทรายเข้ากรงคือเก่า
นี่ครับขั้นตอนที่สอง
ครับ นี่คือขั้นตอนที่สองของการเอาไข่เนาะครับเนาะ
เนียน
ครับ อ่าพี่น้องสนใจไข่คุณภาพก็ติดต่อฟาร์มเสียเองได้ครับที่อำเภอหัวตะพาน อ่าตำบลรัตนวลีเนาะครับเนาะ
เมียน
อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องครับ บรรยากาศเอาไข่ของเพิ่น ครับ
นี่แล้วแล้วครับ
เดี๋ยวแล้วบ่ครับนี่
แล้วแล้วครับวันนี้ก็เฮาก็ต้อง
เดี๋ยวจะขีดครับนี่
ก็ต้องมาสั่งครับ
ลองสั่งเบิ่งก่อนเนาะ
ครับนี่สั่งให้บ่าวผู้ใส่เห็นเลยนี่
โอ้ ตาสั่งก็มีครับพี่น้องครับ
สั่งก็มีครับ
ตาชั่งได้มาตรฐานครับ
นี่
ตาชั่งกลางของฟาร์มนะครับ
แล้วก็สั่งให้เออสั่งให้บ่าวผู้ใส่เลย
อ่า นี่ครับพี่น้องครับตรงนี้ครับ
นะ
ครับ
ยังวันถึงขีด
ว่าท่านทั้งขีดเนาะครับเนาะ
เมียนเสียละขีดมันหอดเสียละ
โอ้ ครับ ตาสั่งกับเป็นตาหักเนาะ
เสียละเฮ้ยขีดหอดเสียละ
ครับ
มันกันตาไล่เลยนี่
เห็นบ่ครับพี่น้องครับ
หอดแล้วบ่
ขีดหนึ่งที่อยู่ใส่แล้ว
เล็กร้อย
โอ้ใกล้แล้วเออ
เออโอ้
ไปครึ่งนึงแหละครับ
นั่น
อืม
อ้าวเพิ่มให้ว่าเขาใส่ไปเลย
ครับ ครับผมครับผมขอบคุณหลายๆครับ
อันนี้คือนี่
ครับ
โอ้ยมันมันพอกระเทือนเอาสักพอ
พวกกระเทือนเมาใจเมาใจเบิดเป็นบ่อหรือไม่ยังน่ะ
เนี่ย อ่ามันพอกระเทือนมันพอกระเทือน
นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ แล้วบ่มันจะได้ สองสามพันตัวหั่นบ่นี่
โอ้อย่าว่าแต่สองเลยครับนี่มันมันสิเป็นหลักหาพุ่น
ครับ อุ้ยนี่ครับพี่น้องครับนี่คือ
อ่ะอันนี้ให้ว่าวเขาใส่ไปเลยครับ
วิธีการเอาไข่ไปเลี้ยง เป็นตั๊กแตน
ครับ
ในมาตรฐานครับพี่น้องครับ
บ้านนี้ เอาเอาไว้สักก่อนเขาสั่งนี่คือสมมติว่าสั่งลูกค้าแล้วขั้นตอนต่อมาเอามาเอาดินครับ
ขั้นตอนที่ใดครับบัดนี้ ครับ โอ้
นี่มาเอาดินเลย
ขั้นตอนต่อมาเอาดิน
แม่นเอาดินหยังก็ได้มา
ไปไปเอาดินครับพี่น้องมานี่
ดินอยู่ท้องไร่ท้องนาดินหยังเขาก็ได้
บ่
แม่นครับ
เอา ง่ายๆนี่เนาะ
นี่เอาง่ายๆเนี่ยเอาอยู่ท้องนาเอาอยู่นี่ก็ได้นี่
ครับครับ
คือเขาบ่ต้องเป็นต้องไปซื้อไส้ซื้อหยังเพิ่นนี่ขอแต่มีความซุ่มซื่นนี่
โอ้ ครับ
นี่ขุดเอา นี่มันมีความซุ่มในตัวของมันนี่
อ่า ต่อมาเฮามาเอาดินครับ
นี่ แม่น
บ่ต้องไปเอาขุยบักพร้าวเนาะ
บ่คุยกับข้าวสิใส่รอบหลัง
โอ้รอบหลัง
นี่คือดินดินร่องพื้นครับ
อันนี้รองพื้นก่อน
แม่น
โอ้
นี่
อันนี้ขั้นตอนที่สาม
แม่นครับดินดินซุ่มซื่น
ครับเฮาใส่หลายปานใดครับนี่เต็มกระบะบ่
บ่เตรียมครับเพื่อเพื่อไว้จักสองเส้นครับ
เพื่อไว้สองเส้นครับพี่น้อง
เอาอัดให้แน่นเลย
ให้แน่นเลยบ่ครับ
แม่น
เพื่อหยังครับ
อัดให้แน่น เวลาเขาก็จะมาฉีดน้ำ
โอ
เพื่อ้ให้มันเก็บความชื้นได้
ครับครับครับ ฉีดน้ำให้ซุ่มเนาะครับเนาะ
ครับเดี๋ยวจะเขียนตอนต่อไปอันนี้คือขั้นตอนนี้
ครับผม โอ้ ใส่ในฮอนบ่ครับนี่
ตัวนี้บ่ต้องฮ้อนบ่จำเป็นเลยครับเพราะมันเป็นตัวรองพื้นครับ
โอ้
ขอแค่มีความชุ่มชื้น
ฮอนเพิ่น เฮาเทข้านไว้เนาะว่าไง
ครับแม่นเก็บความ
นี่ครับพี่น้องครับ เทข้านไว้ครับพี่น้องครับ
เก็บความชื้นให้
สร้างบ้านให้ตั๊กแตนอยู่ครับพี่น้องครับในรูปแบบของไข่ นะครับ
นี่ประมาณสองเส้นนี่ครับ
ครับ เหลือไว้สองเส้นเนาะเสียเองเนาะ
แม่นครับสองเส้นนี่พอดีคันคันเส้นหนึ่งมันมันก็อาจจะ ไอ้อยู่เหนือเกินไปมันมัน
อืม
มันมันจะแห้งเกินไป
ครับ
เพื่อให้มันเก็บความชื้นได้
ครับ โอ้ เฮ็ด
นี่วิธีขั้นตอนนี้ได้แล้ว
เฮ็ดคือเฮา ขวดดินทรายคือสมัยยังน้อยเนาะ
ครับ
ครับผมเล่นดินทราย
อ่านี่แล้วแล้วขั้นตอนนี้
ไปทางไหนครับบัดนี้
ไปใส่ไข่บัดนี้ครับ
ไปใส่ไข่ครับพี่น้องมาตามมาครับพี่น้องครับบัดนี้ โอ้ วิธีการ เอาไข่นะครับ
นี่ครับ
เขาเอิ้นว่าการฟักไข่บ่ครับเสียเอง
แม่นครับนี่วิธีการฟักไข่แล้วบัดนี้
อืมครับ
เอาก็เอาน้ำให้มันจักหน่อย
โอเค
น้ำมันสิดูดความชื้นไว้นะครับ
ครับ โอ้นี่น้ำน้ำใส่
เนี่ยน้ำเปล่าเฮานี่แหละครับ
ใส่หลาย น้ำเปล่าใส่หลายปานใดครับ
นี่ใส่เพราะเพราะมันมันมีความชื้นน้อยนึงครับนี่
โอเคครับ
มันเอาไข่เลี้ยงเลยครับ
อ๋อจากนั้นเอาไข่เรียงนะครับ โอ้เฮาเฮาเรียงให้ทับกันบ่ครับหรือว่ากระจาย
บ่บ่ทับกันกระจายดี
โอ้
เวลามันมันขึ้นมันมันจะขึ้นได้นะครับเฮาทับมันจะขึ้นบ่ได้
ครับครับ อืม
นี่
นี่คือวิธีการครับพี่น้องครับ นี่นะครับ การเลี้ยงนี่คือให้กระจายเนาะครับเนาะ
มัน ให้มันกระจายครับบ่ต้องให้มันขี่กัน
ครับ ครับ เพื่อการแตกขึ้นได้ง่ายของตั๊กแตนเนาะครับเนาะ
แม่นเพื่อมันจะบ่ได้แออัดกัน
ครับ จักมื้อครับเพิ่นยังสิเกิดบ่นี่ครับเสี่ยเหน่ง
สิบมื้อถึงสิบห้ามื้อ เฮาเฮาก็สิได้แต่ว่าช่วงนี้บ่น่าจะถึงนะครับ
บ่ ครับ
เพราะลูกค้าเอาไปมันมันออกโตแล้วนะครับ
โอ้
บ่บ่ถึงสิบมื้อดีปานใดแต่ว่าก็รวมในมื้อรวมในดินมันก็จะสิบมื้อนั่น
ครับ โอ้
แต่หลังจากมื้อนี้ก็อาทิตย์หน้าน่าจะ เกินไปก็บ่เกินสามมื้อ
บ่เกินสองสัปดาห์เนาะ
นี่ บ่บ่ปานนั้นครับบ่ปานนั้นแต่ว่าบ่เกินเบิดบืนบ่เกินสิบสองมื้อ
ครับ ครับ นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจังอัปเดตกันครับพี่น้องตอนนี้คือการเลี้ยงไข่ก่อนเนาะ
เลี้ยงไก่ซะก่อน
ครับการเลี้ยงไข่ก่อน
นี่
อืม อันนี้คืออายุของไข่ที่เพิ่นไข่อยู่ในหันนี่ได้จักมื้อครับ
สามมื้อครับสามมื้อ
สามวันเนาะ
วันอาทิตย์
อืม
แต่ก็บ่ฮู้ว่าตัวตัวไข่วันอาทิตย์หรือตัวไข่มื้อนี้ก็มีจังซี่นะ
<laughs> อยู่นำกันเบิดเนาะ
แม่นครับมันมันมันจะออก
โอ้
มันก็สูสีกันนะครับสามมื้อนึง
ครับ อืม
นี่เต็มแล้ววัน
ครับนี่ครับพี่น้องครับ เป็นไปได้ก็เลี้ยงให้กระจายเนาะครับเนาะ
แม่น
อันนี้คือเทคนิคการเลี้ยง
แม่น
ที่พี่น้องประสบปัญหาไข่ฟอนู่นนี่นั่นนี่เกิดจากหยังครับ
ไข่ฟอบ่ครับ
ครับ
น่าจะเป็นมันแห้งเด้อครับเด้อ
มันแห้ง
เรื่องเรื่องเรื่องฟอนี่คือคือแห้งครับ
โอ้
ส่วนมากจะเป็นหน้าหนาวครับ
การ หน้าหนาว
หน้านี้บ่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 น่าจะฟอ
ครับ
เพราะว่ามันสิออกเบิดคู่โตคนละรุ่น
ครับ
เอา
นี่ครับพี่น้องครับ แมลงมหัศจรรย์ครับแหล่งโปรตีนคุณภาพ นะครับเป็นอาหารทางเลือกเนาะเสียเองเนาะ
แม่นครับ
อาหารทางเลือกแหล่งโปรตีนทางเลือก
อาหารกินเล่น
นะครับ
อาหารกินเล่น
มีหยังแนะนำพี่น้องบ่ครับเสียเอง
ครับนี่แหละก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดครับ
โอ้
การฟักไข่ เฮาก็เอาดินธรรมชาติเฮานี่ดินข้างบ้านดินหยังก็ได้นี่ตามที่เฮ็ดนี่ครับ
ครับ
ง่ายที่สุดนี่
โอ้ เฮาก็ไปวางในกรงเนาะต่อไปเนาะ
แม่นครับไปวางในกรงฉีด
ในคอก
ฉีดน้ำมื้อละเทื่อครับช่วงบ่ายแนะนำให้ฉีดช่วงบ่ายเพราะว่าหยังถ้าฮอดมื้อมันจะออกมันมันตั๊กแตนมันจะออกประมาณช่วงสามโมงเช้าสี่โมงเช้าประมาณนี้
ครับ โอ้
แต่ว่าหน้าร้อนนี่จะออกเช้าอยู่
ครับ
ประมาณสี่โมงเช้าไปหาห้าโมงเช้ามันหูจักเวลาคือหยังนี่ตัว
ครับ
หลังจากนั้นนะ มื้อใหม่มันก็จะออกเวลาเก่ามันนี่ละ
โอ้
อ่ามันเต็มพอดีเนาะ
โอเคครับเอาทำใดนะครับผม
บ้านนี้ เอ่อ
ทำใดนะครับ
บ้านนี้เฮาก็เอา ฝอยบักพร้าวที่เฮาร่อนไว้นี่
อันนี้ขั้นตอนที่สี่ป่ะนี่
กาบบักพร้าว นี่แหละคำขั้นตอนสุดท้ายครับหดน้ำมันจักหน่อย
อ่า มี
หดน้ำมันจักหน่อย
เติมน้ำเนาะครับเนาะ
ครับเพื่อมันได้เก็บความชื้นเฮาเนี่ยก็โอเคนี่นี่โอเค
โอ้ โอเคครับผม จากนั้นเติมน้ำนะพี่น้องเด้อ
เฮาก็เอาตัวนี้มา
เติมน้ำ
นี่
อันนี้คุยกับข้าวครับนี่
ขุยบักพร้าวเฮานี่เพื่อว่า ไอ้ผสมกับ ไอ้ ดินปลูกไอ้ดอกไอ้ดอกไม้อันน้อยนึง
ครับ
แล้วก็คุยกับข้าวก็ได้พวกนี้เก็บความชื้นได้นะครับ
ครับ โอ้
คือเขามาโปะบางๆครับบ่บ่บ่ต้องตบด้วยครับตัวนี้
ครับ
เพราะว่าเวลานั้นมันมันจะหมุนขึ้นได้ง่ายๆ
โอ้
เพราะว่าคันเราตบมันเนี่ยมันหมุนขึ้นบ่ได้เด้มันตัวน้อย
แม่นแล้ว บ่แม่นฝังกลบแน่นบ่ได้การเดะเนาะ
นี่
เอาให้เต็มกระบะเลยบ่ครับตัวนี้
แม่น เอาเต็มพอดีเพราะว่าเขาเขาไปสองเส้นอยู่แล้ว
โอ้
พอดีพอดีซ้ำนี่
เรามีการคัดเลือกขุยบักพร้าวความละเอียดส่ำใดครับ
อัน บ่ละเอียดก็บ่เป็นหยังครับเอามือย่องเอาจังซี่ก็ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าหากอยากเฮาละเอียดเฮาก็ย่องแล้วเฮาก็เอาอันมามาร่อนเอาอีกทีนึงก็ได้
ครับ โอ้ นับไปอีกนะครับ หลังจากที่เรา เพาะไปประมาณสองสัปดาห์บ่ถึงนั้นเนาะครับเนาะ
ครับครับ
โดยประมาณเพิ่นก็สิแตกออกมาเลยบ่ครับบัดนี้
แม่นเพิ่นสิหมุนขึ้นมาเห็นเลยครับ
โอ้ นี่
ยามมื้อเช้าเหรอครับส่วนมากจะบ่เป็นเวลาอื่น
คือ วิธีการ เราสิรู้ได้จั่งใดว่าเพิ่นหมุนเบิดซุตัวครับบัดนี้ เอาไว้นี่เลยเนาะ
แม่นครับปล่อยไปเลยประมาณไว้บ่เกินสามหมื่นหรือสี่หมื่นน่าจะเบิดครับเขาเขาก็สังเกตเบิ่งครับ
โอ้ เอาเอา ครับ เราต้องพรมน้ำคุมื้อจนกว่าเพิ่นสิเบิดพู้นบ่ครับ
แม่นครับรักษาอันความชื้นให้เขา
อ๋อ
แต่ว่าก็บ่ต้องเถิงกับเปียกเพราะว่าไข่มันสิเน่านะครับ
ครับครับครับ
นี่ก็คือ นี่เต็มกระบะแล้วนี่
อันการรดน้ำนี่ก็อาศัยวัสดุอุปกรณ์แนวใดครับนี่
นี่ง่ายๆครับนี่ขวดโคกแล้วก็ตะปูเจาะเลย
เจาะเลยเนาะ
หรือว่าสิได้แบบไอ้บ็อกซี่แบบเขาฉีด อยู่ใส่หลัง
โอ้ บ่เป็นหยังครับ
นี่ตัวนั้นมันก็เฮ้ยมันบ่ทันใจ
เอาแบบง่ายๆนี่เนาะ เจาะเลยเนาะ
เมียน นี่ไง
นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย
เรียกผมว่าจ่อหูแล้วผมอมน้ำพูดใส่รถ
อืม โอ้
นี่ง่ายๆเลย
เอาจมม่นใส่เลยเดี๋ยวนี้
เมียน
ในการครับพี่น้อง
เนาะ
นะครับ มาลูก
นี่วันนี้ก็เขากับรถอีกที่หนึ่งครับ
ครับ
นี่คือ
อันนี้รถอีกชั้นหนึ่ง
เมียน
โอ
คือว่าให้ค้วามชื้นมันลงไปถือไข่มันนะครับ
ครับครับครับ
นี่เป็นอันว่าเรียบร้อยเลยครับนี่
เอาให้ซุ่ม
ครับนี่พ่อซุ่มนี่
ครับ
นี่โอเค
ซุ่มพอดี จากนั้น
เรียบร้อยเลยครับนี่
จากนั้นเฮ็ดจั่งใดครับ มีฝาปิดบ่ครับบัดนี้
บ่ว่าว่าต้องปิดก็ได้ครับนี่
บ่ต้องปิดเนาะ
เมียน
โอ้
ถ้าเขาจะเอาคุ้มก็ได้
คุ้มแบบจอได้บ่ครับนี่
บ่บ่ต้องเจาะครับเขาจะอบเขาก็เอาผ้าเอาผ้าคุ้ม แล้วก็เอาไปวางไว้ได้อันนี้หรือหรือตากแดดคันสมมติว่ามันมันมีแดดส่องก็บ่เป็นหยังครับแดดส่องมันก็ได้
อืม โอ้ โอ้
มัน เพื่อเพื่อความอบเอาของมันนั่น
อันนี้ได้แล้วเนาะครับเนาะ
ได้แล้วเรียบร้อยครับ
พี่น้องอยากได้เนี่ยคือเฮ็ดให้แบบนี้เลยแม่นบ่ครับ
ครับนี่ขามาถ้าถ้ามาถึงที่นี่ผมจะเฮ็ดให้แบบนี้เลยครับ
อืม แต่ว่าการสั่งขีดคือบ่ได้รวมวัสดุอยู่แล้วเนาะ
เมียนครับ
โอเคครับผม
นั่นก็คือสั่งขีดขีดหนึ่งก็เฮ็ดให้จังซี่แหละครับ
ครับ ครับผม เสี่ยเน่งมีหยังแนะนำพี่น้องบ่ครับผม
ครับผมนี่ถ้ามือใหม่อยากจะเลี้ยงก็ เลี้ยงได้เลยครับนี่
โอ้ บ่ยากเนาะ
บ่ยากครับวิธีการเฮ็ดกับแบบนี้ง่ายๆ
ขั้นตอนบ่ยาก ง่ายๆ โอ้
นั่งทาเพราะทามือมันออกเลยครับนี่
ถ้ามือมันออกอย่างเดียว
เนียน
ระวังแต่อันสัตว์เลี้ยงเนาะ
เนียนสัตว์เลี้ยงกับพวกมดพวกแมลงเฮา
โอ้ ปัญหาอุปสรรคก็คือมดแมลงต่างๆ
เนียน ถ้าถ้าหน้าทั้งมันแห้งเฮาใบมันสิเป็นไงๆเฮาก็สีดเพื่อมันซุ่มซื่นเพื่อเพื่อเพื่อความซุ่มซื่นมันไอ้ลงไปถือไข่มัน
สัมผัสได้เนาะ
เนียนครับ
เสี่ยเน่งมีหยังแนะนำเพิ่มเติมแน่น้องพี่น้องบ่ครับผม
แนะนำเรื่อง ไอ
การการฟักไข่นี่แหละ
การฟักไข่นี่ครับ
แม่นครับ
นี่ครับว่าว่ายุ่งยากเลยครับนี่
อืม
ตามตามตามที่ในคลิปนี่แหละครับ
อืมกับ
ง่ายๆ
กระบะความกว้างเท่าไหร่ครับกว้างยาว
ความกว้างเงาแล้วแล้วแต่ที่เขาจะสั่งแบบเป็นขีดนะครับถ้าสมมติว่าขีดหนึ่งนี่จะซ้ำนี่จะพอดีพอดีเลยครับนี่
โอ้ อืมขนาด
แมน
สิบ สิบห้าคูณยี่สิบเซนประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
โอ้ครับผมวัสดุแบบทุกอย่างยี่สิบบาทก็หาได้
ทุกอย่างยี่สิบบาทนี่แหละครับนี่
โอ้สุดยอด
ถ้าถ้าเครื่องขีดก็เอาน้อยเครื่องขีดก็ประมาณตัวนี้
ครับผมอันนี้อันนี้เครื่องขีดเนาะ
นี่โอ้ประมาณนี้ แมนเครื่องขีดเพาะใส่ตัวนี้พอดีครับ
ก็น้อย ก็น้อยลงมาอีก
แมน
ครับผมถ้าพี่น้องสนใจบอกช่องทางการติดต่อของพี่น้องนะครับผม
ครับศูนย์ เก้า สี่ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ สาม
ตำบล
ง่ายที่สุดครับ
รัตนวารีนี่แหละเนาะ
ครับมันจังมีโตมีตนนะกันแซดไล่มันบ่ได้บ่ได้คุยกัน
โอ้ ครับผม
จังมีตัวบ่มีนะ
ติดต่อโดยตรงเลยครับเจเน่ง
ครับติดต่อได้ตรงครับ
ตำบลรัตนวารีหัวตะพาน
อ่า ครับ
อำนาจเจริญ
ครับผม
ขอบคุณเจเน่งสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ถ่ายอินเสิร์ตก่อน
มามามาถ่ายรูปบ่าวว่า ครับ